นับเป็นการรวมพลังแห่งความศรัทธาต่อองค์พระแม่อุมาเทวีและเหล่าทวยเทพของบรรดาผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูในงานนวราตรี งานศาสนพิธีที่ยิ่งใหญ่ พราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาเก่าแก่ที่มีมากว่า ห้าพัน ปี มีแหล่งกำเนิดในเอเชียใต้แถบประเทศอินเดียและประเทศปากีสถานและได้แพร่ขยายเข้ามาสู่ประเทศไทยในช่วงก่อนยุคสุโขทัย โดยชาวฮินดูได้ย้ายเข้ามาตั้งรกรากและค้าขายผ้าที่บ้านหม้อและย่านพาหุรัตน์ จนในย่านนี้กลายเป็นอาณาจักรของทั้งแขกซิกและฮินดู เทศกาลนวราตรีคือวันประกาศชัยชนะของเจ้าแม่ทุรคา ซึ่งเป็นปางหนึ่งของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ถือเป็นงานประเพณีสำคัญของชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดู และจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยเริ่มในวันขึ้นหนึ่งถึงเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี ตามปฏิทินจันทรคติของฮินดู เป็นเวลาเก้าวัน แต่ละวันจะมีชื่อเรียกไปตามปางต่างๆของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ซึ่งพิธีบูชาสำคัญจะอยู่ที่วันที่เก้าของการจัดงาน เนื่องจากเป็นวันที่เจ้าแม่ทุรคาทรงปราบอสูรมหิสูร สำหรับในประเทศไทยมีการจัดงานที่ศาสนสถานของชาวฮินดู หรือที่รู้จักกันดีในนามวัดแขกสีลมนั่นเอง นอกจากจะมีผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งแล้ว แม้แต่คนไทยที่นับถือพุทธก็นิยมเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
แบบว่าไงท่านก็ศักดิ์สิทธิ์อะว่าที่นี่เยอะแล้วคนก็ขออะไรก็ได้ นะขอพรเรื่องอะไรก็ได้ทุกอย่าง คนเดือดร้อนก็มาขอพรเจ้าแม่พระพิฆเนศอย่างเงี้ย นะแก้บนเขาบนขออะไรเขาก็ได้อย่างเงี้ยเขาก็มาแก้บนมาไหว้ เขาบอกต่อๆกันไป
बोलो गणपति महाराज की, बोलो प्रभु कार्तिकेय की, बोलो प्रभु कार्तिक बप्पा, गणपति बप्पा।
ตลอดระยะเวลา เก้า วันของการจัดงานจะมีนักบวชจากประเทศอินเดียมาสวดบูชาขอพร ร้องเพลงสรรเสริญ และในวันสุดท้ายจะมีการสวดสรรเสริญจนถึงรุ่งเช้าของวันใหม่ จากนั้นก็จะมีขบวนแห่ไปที่วัดแขกสีลม โดยมีคลื่นประชาชนแห่แหนมาบูชาด้วยความศรัทธาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีตำหนักทรง ร่างทรง ทวยเทพต่างๆมาร่วมบูชาด้วย ก่อนจะอัญเชิญรูปจำลององค์พระแม่ไปลอยน้ำเพื่อเป็นการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ณเกาะลอย อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เสมือนหนึ่งลอยในพระแม่คงคา ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย นวราตรี พิธีกรรมฮินดู ยังคงยืนยันถึงพลังศรัทธาที่มนุษย์มีต่อองค์เทพเจ้าอย่างไม่สั่นคลอน